สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ subaru xv คันนี้ มาติดเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วตรงรุ่น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเลือกหาจอ Android นะครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้เข้ารูปตรงรุ่นนะครับ หน้าหน้าแรกของเขานะครับ จะออกมาในลักษณะนี้ จะสังเกตได้ว่าเต็มตาใหญ่มากๆครับ รวมไปถึงไม่เกินขอบด้วยเนาะ ที่ลูกค้าอยากได้คันนี้นะครับ เพื่อจะได้กล้องถอยที่มองถอยได้สบายตานะครับ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เต็มตามากๆครับ เหมือนจอรถสมัยใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็จะจอใหญ่ประมาณ แปด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้วเลยนะครับ แล้วก็นะครับเราจะสามารถเล่นตัวของ YouTube ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ สามารถเล่นได้ปกติเลย หรือแม้กระทั่งจะใช้คำสั่งเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองดู เอออันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ชิงร้อยชิงล้าน เนี่ยครับ พอเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่งทำให้วิดีโอนั้นๆมานะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวรถนั่นเอง รวมไปถึงนะครับ เราสามารถใช้ control พวงมาลัยเพิ่มรถนะครับ หรือเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เนี่ยครับ กดถัดไปนะครับ หรือกดกลับ อันนี้กดปิดเสียงนะครับ แล้วก็กดปุ่มกลับไป home นะครับ รับสายวางสายได้ปกติเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับ เราสามารถใช้ Google Map นะครับ ที่เป็นพื้นฐานหรือ Map ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเข้ารูปนะครับ RAM สองผมมองว่าก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวที่เร็วมากๆ เป็น RAM สี่ก็นับว่าเป็นตัวนั้นจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับ RAM สองผมมองว่าการใช้พื้นฐานนะครับ ครบถ้วนดีมาก แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้ Note สิบเอ็ด เอ่อ Note ยี่สิบเอ็ด หรือ iPhone ตัวท็อปๆนะครับ ก็แนะนำว่าเล่นเป็น RAM สี่จะดีกว่านะครับ เราจะได้รู้สึกตัวเราเองเนี่ยจะได้รู้สึกว่ามันไม่หน่วงมาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นมันบ่อยๆ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็แอปที่เราสามารถโหลดเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถโหลดเพิ่มเติมในนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Look ที วี หรือแม้กระทั่งดูทีวีออนไลน์นะครับ วิวหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ เราสามารถโหลดได้เลยตามที่เราต้องการนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติรำคาญตานะครับ ปิดหน้าจอก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถเอาแอปออกได้เนาะแบบนี้ในการเหมือนกับทำให้เครื่องทำงานน้อยลงจะได้มีความเสถียรที่มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิดีโอตัวอย่างนะครับนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูถึงความเป็น ไอ พี เอส นั่นเอง เวลาเรามองในมุมต่างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของเขานะครับ ให้สีที่เหมือนกัน เหมือนทีวี แอล ซี ดี ที่ดีๆ นั่นเองนะครับ หรือตัวทีวีที่มันสามารถเป็น ไอ พี เอส สามารถมองได้ทุกมุมมอง ได้ในสีเดียวกันนั่นเองนะครับ หรือไม่มีมุมที่มืดนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ เวลาเรานั่งอยู่กับรถเนี่ย มัน มันนั่งเฉียงแบบนี้ เราไม่ได้นั่งตรงๆ เหมือนเวลาเราดูทีวี ส่วนความเข้ารูปของหน้ากากนะครับ เราสามารถใช้อะไรแบบเดิมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเดิมทั้งหมด เราสามารถใช้ได้หมดนะครับ เข้ารูปไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสามารถใช้ control พวงมาลัยได้ปกติอีกด้วยนะครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่าแรง ขอบคุณครับ